สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับโอ้อันนี้วันนี้ก็ มีเพื่อนเพื่อนเยอะเลยครับ วัน วันอะไรเนาะวันวันนี้
อย่าเอาสีขึ้นแล้วมึง
วันเสาร์นะครับ วันเสาร์
สีขึ้น
ก็มี
ว่า
เพื่อนเพื่อนเด็กๆนะครับ มาเล่นกับน้องตองทุกวันครับเอฟ
เตา
ซี
เตาแข่งไหนพอได้ไหมเฮ้ย
ก็ทุกวันทุกวันนะครับ ที่เป็นวันเสาร์หรือว่า
เป็ดเด้อ นะมึงก็เอาได้เด้อ
วันที่เขาหยุดเรียนนะครับ เอฟ ซี
ไอตอง
แม่สีเขียวเลยไป
ได้ได้ได้ ตัวสีเพลอ
มา
ตัวสีเพลอ
ชมพูแข่งแล้วแล้ว
ไป อ่ะสีเพลอ มันบอกว่าสีชมพูแข็งได้เด้อนี่
เหรอ สองหิน
แข็งกว่าเท้าอีเออมันแข็งนี่แข็งกว่าของเท้าอีของเท้ามันอ่อน
มันอ่อน มันไม่ได้แข็งเป็นสีชมพูมันอ่อนมึงจับมึงแข็งอยู่บ่มึงจับมึงแข็งอยู่บ่มันอ่อน
เออมันแข็งเลย นี่
มันดึงได้นี่
แข็งได้
แค่เข้าบุก
ไอ้ตอง
ไปเลยไป
บก
นั่นตายมึงอีเพชร
ปุ๊บ
ไปเลยไปเลย
กูแปะมึงเร็ว
อะไรแพ้
ตอนตอนที่มึงเว้านั่นมัน นี่จะได้สัก
ถ่ายซาไป
โอเค
และเป็นครูใช่ปะ
เปียกเปียกคะรออะไร
จะเปลี่ยนไหมคะถามประชาชนค่ะเปลี่ยนไหม
บอกแล้ว ตอนไก่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแข็ง
แป้งก็ค่อยค่อยลงที่หน้าคือเก่า
ไอเลยยังมาไม่เออยังไม่สีชมพูแข็งได้
กูกูกูสี่กูซาเขาเลยน่ะ
เอา
เอาแม่แปะได้หอมบอตอนตอนที่อื่น ยืนอยู่สีเพชรมายืนคู่น้ำใจอยู่ในต่อมันมีแปะแล้วคือเขาก็ได้แปะ
ไม่ไปลบคุมหน้าไปเลย หน้าลงไปเลย
เดี๋ยว
ไอพอไอแพ้นี่
เอาครูมาอยู่บ่ อย่าพอพอกันเรื่องนั้นถามว่าเอาครูมาอยู่บ่
เออ
ผมหน้า
มา มา
ข้าวข้าวคนเก่า
มีเลยมีมีทำมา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 ค่อยแต่เอาพ่อดวงชะตาซอยสู่สองคนเด มาดิว
แล้วสีชมพูแข็ง
แบกพิงกันเยอะเออแยะ ป้าหวังว่าสร้างหวังว่ากำลังภาษา
ดูนะครูเก่าเจ้าอยู่
นี่หาเรื่องหวาน
มันเป็นครูที่ไม่เอ็นจอยเดียวงั้นก็เลยแบบเอาครูใหม่เลย พายแป้งเพิ่มเป็น
ไม่มี
ยัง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  ยังยัง ใจเย็นจ้าใจเย็น พายแป้งเพิ่มเป็น
เป็น
อ้าวยัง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 
ได้เหรอวะ กะค่อยกัน
กันกระดำ อีปั๊มกระดำอีตองกระดำ
ก็คือเห็นว่าขาวค่อยก็เห็นว่าขาว ก็ค่อยก็เห็น
ถ้ากูเป็นคนเอสกูเป็นคนพายแป้ง
ไม่ครับตลอดเลย
ค่อยก็เห็นว่าขาว
กูหูกูเอ็นแล้วเลิกกูหูตอง มึงเป็นคนเบิ้งกูเป็นคนเอส พายแป้งเพิ่มเป็น
ขายแม่เพิ่นเป็น
นั่นไปแม่
โง่ บักไม่กระดำ
เหลือข่าวครับ
บักไม่กระดำขาว
เอาบักป้ามึงเอาดำมา
แน่
เอสเออ
มา
ขายแม่เพิ่นเป็น
พายแป้งเพิ่มเป็น
ขายแม่เพิ่นเป็น
แป้ง
โอ้ยครูเก่า
พายแป้งเพิ่ม
ขายแป้งเพิ่นเป็น
พายแป้งเพิ่มเป็นบ่มึง
ขายแป้งเพิ่นเป็น
ได้
ขายแป้งเพิ่นเป็น
ได้แล้วได้แล้วครูเก่า แล้วขาวนั้น
ขายแป้งเพิ่นเป็น
ได้
ขายแป้งเพิ่นเป็น ขายแป้งเพิ่นเป็น ไปแบ่งเพิ่นเป็น
โอ้ยอีพลอยดังสองคน
ยังใส่แหลนหนี
มาไปพลอยมาแม่ มาได้มาได้
คือได้ยุ่งเดี่ยวสัตว์
ไม่ได้คนเต้นเต้นกูเลยไม่เพอปาก
ไม่ได้คุยละสองคนเหรอวะ
เต้นได้ เสียงผ่าพาเปียง อ่านกล้องเด็กยูเต็มหลัก
เขาเห็นแต่เขาเห็นแต่ผาผ่าเปลี่ยนรอบแรกแล้วแม่เอ้ย
หายนะ
มา ตัวแทน
เอาสู่รถเถอะ
ต้องตัวแทนเขาเห็นแต่
มาเล่นสรุปอีอีเพเป็นกูเพอ มา
เอาใส่เอาใส่
อ๋อ
เพชรเท่ากับอีปลาเอ็นจอยเดียวอยู่บ่ ตั้งไฟตั้งอยู่น้ำเดียว
ดูเหลวได้
นายไปเลย
จับ ไปเมื่อกี้ เขาดินเดียวเดียวจับ
อ่ะลองลองถามนี่ไม่ได้เป็น
เฮ้ยเขายกไปเลยวะ
อันนี้นะ
อีเวนกว่า
เป็นกับเป็ดโอเคมาต่อเลยนี่เด้อครูกูอยู่ที่เด้อ
อยู่ดี
อ๋อเห็นนึกว่าอีพ่อยเป็นแม่
มีเป็นบ่
เอา
เก่งเก่ง
ถามสุก้อนว่าสุรเป็นเป็นจังหวัดหรือเป็นเป็นสีหรือเป็นเป็นสีหรือเป็นประเทศแข่งหรือประเทศประเทศ
หนังหนังหนังกับสี
หนังกับสี
เออ
ของเราหนังละสี
สี
นี่สี
ดงพญาเย็นอ่ะอ่ะอ่ะมาพี่ปลาจังหวัดแม่แม่ดงพญาเย็น
เดี๋ยวต้องถามทุกคนก่อน
เอาพ่อจะได้
พ่อจะได้จังหวัดมันยกมือขึ้นพ่อจะได้หนังยกมือขึ้นเลย
ของพ่อจะได้
หนัง
พ่อจะได้หนังหนัง
หนังอะไรบ้างได้หนังหนังอะไรบ้างได้หนัง
เอ้าไม่หนังแล้วเหรอ
อันนี้เป็นอันนี้สีอันนั้นหนัง
เออ
เขาหมายถึงหมองหมองแค่หนาๆนี่แม่เสียอยู่บ่
เออก็คือเรา ก็แกมีเป็ดเยอะ
มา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 
เป็ดอันเดียว
ส่งตัวแทนมา
ไอ้อันนี้ มึงต้องเอาขาวทุกเวลาเด้อ
ปั๊ม
ไปแป้ง
ปั๊มปั๊ม ตัวแทนเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีปามอีปามอีปาม
แสงแหล
อีปาม
ไม่ได้แสงแหลไม่ได้บัว
ไฮแบกเพื่อนเป็น ไฮแบกเพื่อนเป็น
ตอนรอดแล้วนะ
เป็น
รอดมา มา สัตว์ แล้วก็ไว้กันเยอะ
วันนี้
เจอกู
มาพี่บอยมาเป็น
กู
สาว
เดี๋ยวเราไปดูก่อน
เอาดูเอาดู
ลบ
ได้
ตัว
อาดู
ตัว
มีจี
นายมึงเลอะเลย
อันนั้นของคอย
มีจี้มีจี้อันนี้สีหรือว่าหนัง
อ่าครับวันนี้ก็มีเด็กๆนะครับมาเล่นนะครับ ก็มีความสุขสนุกสนานกันมากเลยนะครับ
ฟ้า
เอฟ ซี ทุกคนนะครับ น้องตองก็ไม่เหงานะครับ เอฟ ซี
แข็ง
น้องตองก็มีเพื่อนเยอะเลยนะครับ ทุกๆวันนะครับ เอฟ ซี
พี่หอ
มึงอะไรละไก่
ฮะ
มึงเบิ่งเอาละป้าไหมก็จะ
ไปดู
อ่า ครับแล้วก็ดูบรรยากาศ
จับมือฉันสิที่รัก
อยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ที่บ้านลุงหวางนะครับ เอฟ ซี
โอ้จะไปก็เยอะแล้ว
โอ้วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ฝนตกนะครับเมื่อคืน เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกอีกนะครับ นี่นะครับ ครับแล้วก็ดูบรรยากาศก่อนนะครับ หน้าบ้านของลุงหวางนะครับ วันนี้ก็มีเล็กๆนะครับ มาเล่นกับน้องตองนะครับ
ห้ามลงห้ามลง
ครับเดี๋ยวลุงหวางให้ดู
ซ้ายมึงอีเพชร
บรรยากาศยามเช้านะครับเอฟ
มา
ซี
เอา
วันนี้หนาวนะครับ เอฟ ซี ยังไม่มีแสงแดดอยู่นะครับ
เอ๊ะคือทางมาแล้วเขาบอกนายขึ้นหลัง
ไปดูเด็กๆกันเล่นก่อนนะครับ เอฟ ซี
กระโดดลงเลยให้กระโดดขึ้น
อ่า อ้าวนี่ก็อ้าว
สูงโหดมา
โอ้เล่นกันแบบนี้เลยครับเอฟ
มา ยืนได้เบิด
ซี ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นกันแบบไหนอ่ะ
เอา
อ้าวระวังระวังเด้อ
สนิว่า
ระวังตก
แน่
อ้าวอ้าวอ้าว
ได้ตั้งหลายบอลไปคุณช่วยนับที่ได้
เล่น อะไรเนาะนี่
ไม่เผยแล้วเองสิ
แม่นั่นนี่นะ
อุ้ยกา
ระวังเด้อ
โป้งคนเดียวเด้อ
อ้าวครับนี่ก็อองกันขี่กันนะครับเอฟ
ตาโป้งแข่ง
ซี
จะไป
ไม่รู้เขาจะเล่นอะไรกันนะเด็กๆเล่นอยู่
เฮ้ย
โอ้เป็นคู่กันเลย
แพ้ มาดิ
มาสิเบอร์เฮ้ย
เฮ้ยไม่หนักเลยนะ
สิเบอร์
อ่า เล่นขี่
ได้
ไป
ไปเลยไปเลย
เอาดินเพลอแบบนี้นะ
ยอด
ฮะ
จับอย่างนี้
ได้แพ้
ดินเพลอแบบนี้นะ
มาถ่ายดิ
หืม
มาถ่าย
ได้ยัง
อันนี้นะพะเหลืออันนี้นะพะเหลืออันนี้นะ
อันนี้หนัง
โอเค
เขาเขาเล่นเกมเพ้อนี่นะ
ทาสี
ฮะ
ไปเลยห้องไปลุย
ทาสีบ่
ไปแล้ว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 
สองสองสองสี่สาม
ไม่ปล่อยคุณกูต้องปล่อยน้ำ
ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่างกกอกนะครับวันนี้ก็มีเด็กๆนะครับมาเล่นกัน
เลขคือแปะอยู่บ่
นะครับยามเช้านะครับยามเช้า
เออได้เลย
คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ น้องตอง ตองเฮ้ยเฮ้ยอย่าดึงเดียว
มีเว้ย
ฮัลโหลฮัลโหลสีไข่